สวัสดีค่ะ คุณแม่อ้อมคุณแม่สองจีนะคะ วันนี้เรามาในช่วงของการทำกับข้าวให้เด็กน้อยก่อนไปโรงเรียนอีกแล้วค่ะ ก็คือสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ทำอยู่สองเมนูก็คือจะเป็นหมูแดดเดียวในหม้อทอดไร้น้ำมันกับซุปมิโซะนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะชอบกิน แต่ว่าบ้านนี้เนี่ยเด็กๆอ่ะชอบกินมาก
ทีอาทำอะไรอ่ะ
ถือว่ามากไหม ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไหนก็มักจะกินหมด
เล่นกิ้งเหรอ
ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทำเองดูอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นเกมด้วยเหรอ หอยชอบเล่นเกม
วันนี้เราก็เลยจะมาทำอยู่สองเมนูแต่ว่าเมนูแรกที่คุณแม่บอกก็คือหมูแดดเดียวเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยค่ะ
เอ้ย หอยชอบ ชอบเล่นเกม
แค่ว่าเอาหมูที่เราหมักไว้ตากแดดไว้นะคะ
เล่นเกม
ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้
เล่นเกมเจียนะ
แล้วเราก็เอาไปใส่ใน
จึง
เครื่อง
มามา
ตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีในอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเราก็จะค่อยๆพลิกนะคะ อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยที่คุณแม่มาถ่ายคลิปในวันนี้
เล่นเกมเลย
แต่ปัจจัยที่สำคัญที่คุณแม่มาถ่ายคลิปในวันนี้ก็คือซุปมิโซะที่กำลังจะทำเป็นครั้งแรก
อันนี้คือ อันนี้คือ
ว่าคุณแม่เนี่ยไปได้สูตรมาจากใน
อันนี้คือเต้าหู้
YouTube นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
มามา
ค่ะ และนี่ก็คือเป็น วัตถุดิบที่เราต้องเอามาทำมิโซะซุปในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเต้าหู้นิ่มนะคะ เป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ เอ่อต้นหอมซอย แล้วก็มีเป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจริงๆอ่ะตามคลิปเอ่อ YouTube ที่คุณแม่เอามาคือเขาบอกว่าใช้ปลาโอแห้ง แต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานคุณแม่ไปหาแล้วมันไม่เจอคุณแม่ก็เลยเอาเป็นปลานี้มาแทนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ส่วนคลิปที่คุณแม่ เอ่อสูตรที่คุณแม่เอามาก็คือเอามาจากครัวเอ่อพิศพิไลนะคะ ก็คือเพจนี้ เห็นไหมเอ่ย เพจนี้นะคะ เรา เพื่อไม่ให้เป็นการดราม่าทีหลังเนาะว่าเอาแบบสูตรเขามาแล้วไม่ให้เครดิต เอามาจาก เอ่อช่องของครัวพิศพิไลนั่นเอง แต่ว่าคุณแม่ครั้งนี้ก็คือทำเป็นครั้งแรกเนาะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าทำออกมาแล้วจะอร่อยเหมือนที่เขาทำหรือเปล่า เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าตั้งน้ำให้เดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เอาปลาเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็เอาปลาเนี่ยใส่เข้าไป มันจะเป็นซองเป็นซองนะคะ ถ้าเป็นแบบที่คุณแม่ซื้อมา แล้วก็ ต้มสักพักหนึ่ง กลิ่นหอมของปลามันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้แบบ ปลามันถูกต้มไปนิดนึง ทีนี้เราก็มาใส่เป็นเต้าหู้ ก็หย่อนเต้าหู้ลงไป ค่อยๆหย่อนนะคะ เพราะว่าเต้าหู้แบบนิ่มมาก ปกติแล้วในครัวคุณแม่จะทำแต่แบบพวกเต้าหู้ไข่เนาะ พอมาเจอเต้าหู้ญี่ปุ่นแบบนี้แล้วแบบ จับแรงไม่ได้เลยเละคามือ โอ๊ยร้อนร้อนร้อนต้องระวังด้วยนะคะ ใช้ช้อนดีกว่าเนาะ ใส่เต้าหู้ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยสาหร่ายวากาเมะค่ะ ของคุณแม่จะใช้สาหร่ายแบบ สาหร่ายของคุณแม่จะใช้แบบแห้งแบบนี้ แล้วก็เอามาแช่น้ำนะคะ นี่เนาะ แช่น้ำเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ สาหร่ายไปเลย เขาบอกว่า เอ่อยังไม่ต้องใส่อะไรเนาะ เพราะว่าในความเค็มของเต้าหู้ เต้าหวย เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเนาะ มันจะมีความเค็มอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเราไม่ใส่อะไรแล้วเรา ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปเนี่ย รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ เราก็ต้มไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ค่ะ ทีนี้เราก็ต้มมาได้สักพักแล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเราจะละลายเต้าเจี้ยวลงไปผสมเนาะ เราก็จะเอาน้ำซุปเนี่ยขึ้นมา ตักน้ำซุปขึ้นมาเหมือนกับละลายเต้าเจี้ยว โดยที่ไม่ให้เต้าเจี้ยวไปโดนแบบโดนความโดนความร้อนแบบ ต้มอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาน้ำซุปมา ใส่ถ้วยไว้แล้วเราก็ ตักเต้าเจี้ยว ลงไปครับผม จริงเหรอคะเดี๋ยวหมามาซ่อมให้ค่ะแป๊บนึงโกโก้อย่ามาตรงนี้นะมันร้อนมากเลย แล้วเราก็ละลายตรงนี้นะคะ ละลายก่อน
ก็จะละลาย
ละลาย รู้เห็นเห็นหรือเปล่าเอ่ยเนาะ ละลาย
ลงก็ถูกแล้ว มันไม่ใช่
อ่าเด็กๆเตรียมตัวทานข้าวได้เลยนะคะ ละลายจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำซุปที่เราตักขึ้นมาเลยนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็อาจจะแบบเป็นก้อนเนาะ ถ้าเราไม่ละลายในนี้มันก็แบบนี้เลย ทีนี้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเสร็จก็ ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวคุณแม่ขอชิมนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่ได้ปรุงอ่ะ แต่เขาบอกว่าความเค็มของเต้าเต้าเจี้ยวอ่ะก็จะได้แล้วนะ อืมคุณแม่ว่าจืดไปนิดนึง คุณแม่ขอใส่เกลือหน่อยละกันเนาะ
อันนี้เหรอ
หรือว่าคุณแม่ใส่เต้าเจี้ยวน้อยไป คุณแม่ก็ใส่ประมาณแบบ ช้อนนิดๆ แต่ความหอมของปลากับเต้าเจี้ยวขึ้นมากเลยนะคะ
ตรงนี้
อืม พอดีเลยค่ะ ทีนี้ เราก็มาดูกันนะคะว่ามื้อนี้ที่คุณแม่ทำเป็นมิโซะซุปเด็กๆจะชอบกันหรือเปล่า รสชาติจะถูกปากเด็กๆไหม เรามาดูกันค่ะ
ไม่เหลือให้เจเลย เออสีเล่นนั่นไงเหลือให้เจนี่ อันนี้เหรอ ใช่ แต่เจมันมี
แล้วเราก็มาได้มาแล้วนะคะ ซุปมิโซะของเรากับหมูแดดเดียวในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา แล้วเรามาดูกันว่า
จามัน
เด็กๆจะ ทานแล้วเสียงตอบรับจะเป็นยังไง
เออเออฮะ
อะไรอร่อยคะ
มามา
หมูใช่ไหม
มามา
ครับผม
เต้าหู้นี่ทำไมเป็นเชฟอยู่เลย
อืม เป็นสี่เหลี่ยมเลย กินดูสิคะ อร่อยไหม โอเคใช่ไหม ไหนชิมหมูหน่อยสิ เป็นไงบ้าง อืม อร่อยไหมคะจีอา
อะไร
จีอาชิมซุปให้หม่าม้าดูหน่อยได้ไหมคะ
บอกด้วยนะ
ต้องเป่าด้วยนะมันร้อนมากเลยค่ะ อ่ะอ่ะซุปซุปซุป เป่าก่อน เป่าก่อน จิโอโกโก้ช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เดียวอินเดีย
อร่อยไหมคะจีอา อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย ผ่านไหมคะวันนี้หม่าม้าทำกับข้าวผ่านไหมคะ ผ่าน ยกนิ้วให้หน่อยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับกับข้าว สองจี ในเช้านี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทำมิโซะซุปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่า เอ่อให้คะแนนตัวเองก็คงจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ความคุณแม่ชิมแล้วความกลมกล่อมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมี แต่ว่ารสชาติอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว ทีนี้คุณแม่ก็จะต้องคงต้องมาฝึกทำให้ เยอะขึ้นกว่าเดิมเพื่อลูกๆของเรา ส่วน หมูแดดเดียวนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เพราะคุณแม่หมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็แค่เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย ก็ถือว่าโอเค ง่ายมากๆ ใส่หม้อเสร็จปุ๊บที่เหลือก็คือทำซุป ทำซุปเนี่ย ความจริงทำเพียงแค่ประมาณแบบ สิบห้า นาทีมันก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ถือว่า รวดเร็วเนาะ ตอนเช้าไม่ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย แล้วก็เด็กๆก็โอเคกินโอเคด้วยค่ะ ชอบด้วย สำหรับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่ามีอะไรดีๆกันมาฝากอีก สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
มาหมา